ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่ช่อง Nina CH ค่ะ 안녕하세요นะคะ ก็วันนี้นะคะ แล้วก็มาอยู่กันในเกม WorldPeace EP 3 นะคะ ก็ถ้ามีเสียงรบกวนนะคะ ก็ขออภัยด้วยเนาะ ก็คือแบบห่างหายกันไปแบบนานมากๆนะคะสำหรับเกมนี้คือวันนี้จะมาเล่นให้ดูแป๊บเดียวเนาะ เพราะว่าไม่ค่อยมีเวลาเนาะช่วงนี้ ก็นะคะ แล้วก็มาอยู่กับไอ้เจ้าผู้หญิงคนนี้คนเดิมนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะไปหาแม่กันเนาะ ไปเลย นี่นะคะ นี่คือแม่ของเรานั่นเอง ก็อย่างที่ทุกคนดูนะคะ เกมนี้ก็จะเป็นเกมแบบไล่ทำเควสต่างๆในเมืองอะไรประมาณนี้เนาะ ภารกิจไม่ว่าจะทำของ DIY เอาไว้ใช้ในบ้านสักหน่อย ลูกช่วยไปเก็บขวดพลาสติกแม่แม่สัก5ใบได้ไหม โอเค แล้วก็ตอบตกลงไปนะคะ เพราะว่าเราจะค่าขนม ก็ตอนนี้นะคะ แล้วก็ไปเก็บขวดมาให้คุณแม่ครบแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไปให้นี่เลย จะได้ค่าขนมไหม เอ้าไม่เห็นได้ค่าขนมอะไรเลย งั้นเดี๋ยวเราไป quest อันอื่นดีกว่า มานะคะ เดี๋ยวจะมาที่สวนสาธารณะกัน ไม่ใช่ดิตอนนี้เรามาที่แลนด์มาร์กนะคะ ก็คือ เดี๋ยวนะ ก็เดี๋ยวเราจะมาหาลุงโหน่งกันดีกว่า โหน่งหรือเปล่าวะ โหน่งหรือโม่วะ มาอาจจะมาทำภารกิจกันนะคะ เอาของนี่ไปส่งให้เจ้าโมกทีสิ เฮ้ยใช่ ให้จ่าโมกทีสิ ให้เอาอะไรไปส่งราลุงโหน่ง ใช้ลูกน้องไม่พอยังไม่ใช่อีก เป็นอะไรนะ เป็นกล่องขนมนิดๆหน่อยๆตอบแทนที่จ่าชอบช่วยเหลือ แล้วจ่านะมันอยู่ตรงไหนวะเนี่ย แล้วมันอยู่ตรงไหนอะ แล้วไอ้จ่าโมกมันอยู่ตรงไหนวะน่ะ คลิปนี้นะคะ เสียงก็อาจจะแปลกๆหน่อยนะ เพราะว่าไม่ค่อยสบาย อันนี้ป้าจ่าโมก ฝากบอกทีว่าขอบใจมาก แต่วันหลังไม่ต้องเอาของมาให้ก็ได้ เดี๋ยวคนเขาจะเข้าใจผิดกันหมด โอเคค่ะ เดี๋ยวมาที่เฮียเจียมกันดีกว่า มาหาเฮียเจียมกัน ไม่มีมินิเกมบอกงั้นไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวเรา จะไปไอ้นั่นดีกว่า เราจะไปทำอาหารกันเนาะ เขาจะบอกว่าเราได้มาใหม่นะคะ คือมันมีทำอาหารด้วยคือสนุกมากอะทุกคน นี่นะคะก็มาที่ร้านจันโภชนา แล้วก็ไปที่มินิเกมนะคะ นี่แล้วก็แบบนี้เราจะเล่นทำอาหารกันไปยาวๆเลย มา ผัดไทยกุ้งสดทำไม่เป็นจ้า ต้องเป็นผัดต้องใช้กระทะปะ บะหมี่แล้วก็เป็นถั่วงอก กุ้งแล้วก็อะไรอีกวะ นี่ใครรู้บ้างเนี่ย มะนาวแล้วก็ต้นหอมนะทำไม่เป็นเหมือนกันอะ โอ้โหผิดหมดเลย เป็นไงบอกแล้วเรื่องอันนี้ เรื่องทำอาหารอย่าถามฉันนะเราได้รับผัดไทยกับส้มตำมาโอ้โหกินแล้วท้องเสียไหมเนี่ยมาเดี๋ยวเราจะมาทำกันอีกรอบละกัน กะเพราหมูสับไข่ดาวอุ้ยทำง่ายๆ ก็แค่เอาหมูสับ แล้วก็เป็นไข่ไก่ด้วยหมูสับก็ต้องใส่ใบกะเพรา ใส่พริก แค่นี้ ใส่กระเทียมอันนี้คือง่ายมากๆนะคะ ปึ๊บถูกหมดแน่นอน นี่เห็นไหม ถูกหมดนะคะกะเพราหมูสับใครๆก็ทำเป็น เอาอีกสักตาก่อนจบเนาะ <coughs> ไข่พะโล้ก็ทำไม่เป็นเหมือนกันนะก็จะต้องมีเครื่องพะโล้ แล้วก็มีเป็นไข่ แล้วก็หมู แล้วก็อีกวะ ไม่รู้เหมือนกัน พริกไทยเปล่าวะ ลองใส่เข้าไปเนาะ ผิดหมดเลยแน่นอน เฮ้ยผิดแค่อย่างเดียวว้าวเฮ้ยแล้วก็สามารถทำอาหารได้เหมือนกันนะเนี่ย ก็ประมาณนี้นะคะก็สำหรับคลิปนี้เนาะก็สั้นนิดนึงนะคะเพราะว่าเรา แบบว่าไม่ค่อยมีเวลานะวะ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าทำคลิปนี้ไปแล้วจะได้ลงหรือเปล่าเนาะก็เดี๋ยว ขอตัวลาไปก่อนนะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ